สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านเหมือนเดิมนะคะพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสาวก้อยคนเดิมนะคะ พี่น้องคนผู้หายคือเก่านี่แหละค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ที่สิบนะคะ สวัสดีตอนเช้าของประเทศเกาหลีใต้นะคะ พี่น้องเป็นวันเสาร์ที่สิบค่ะพี่น้องวันนี้ก้อยพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าของประเทศเกาหลีใต้นะเวลานี้ก็สิประมาณเจ็ดโมงกว่าๆค่ะเจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะจะพาพี่น้องมาชมทุ่งนาข้าวนะคะ หน้าเขาเกาหลีใต้ที่เพื่อนได้ใช้รถ ดำเนาะค่ะเนาะใส่รถดำก็เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ ด้านหลังก้อยตรงนี้เป็นต้นงานะคะ พี่น้องค่ะ เป็นต้นงาค่ะพี่น้อง งาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน งาเริ่มออกดอกแบบแบบยางงามเลยค่ะ พี่น้องคะพื้นที่เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับคนเกาหลีใต้นะคะ เป็นพื้นที่น้อยๆค่ะ พี่น้อง ข้างคลองนะคะ ข้างคลองเล็กๆนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ นี่คือต้นงานะคะต้นงาแบบสวย สวยงามแห้งค่ะ สวยงามมากนะคะ ต้นงานะคะ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะ ของประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีอากาศแบบว่าดีมากค่ะ สูดแบบว่าได้เต็มปอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สูดเต็มปอดนะคะ นี่ ต้นงานะคะต้นงาเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ดีมากนะคะไม่ค่อยแดดแห้งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่เขาใช้รถดำนะพี่น้องใส่รถดำนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใหญ่แล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ บรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก้อยกลับกล้องให้ดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ก็เป็นต้นงานะคะ ทุกคนขาดอกงานะคะ ที่เป็นงาดำงาขาวนะคะ ทุกคนพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนเกาหลีใต้นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้องเด้อตรงกลางก็จะเป็นคลองน้ำนะคะสำหรับปล่อยน้ำเขาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นนโยบายของรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะจะก็จะมีคลองน้ำแบบนี้ทุกตลอดงานหน้าทุกเขตทุกรอบเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็อากาศดีนะคะ สามารถ เดินเล่นได้พี่น้องนะคะ สามารถเดินเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นงาเช่นเดียวกันนะคะ นี่พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ มีประโยชน์มากมายสำหรับคนเกาหลีใต้นะคะ นี่ บ่ได้มีหน้าหลายบ่ได้มีไฮมีหยังต้องเฮ็ดหลายหรอกพี่น้องเฮ็ดจังสิก็บ่ได้กินนะคะ นี่ง่าเขาก็จะเริ่มออกเป็นฟักแล้วค่ะนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ง่าเป็นฟักแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีเมล็ดงานะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาวแบบสวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีผึ้งมาผสมเกสรมาดูดน้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ บรรยากาศค่ะป่าเขานะคะบ่าวเดเพิ่นบ่ทันได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก้อยก็มาถ่ายให้เบิ่งเลยนะคะนี่ บรรยากาศสุดยอดไหมคะบริเวณที่ก้อยทำงานอยู่นะคะ ห่างไกลจากโควิดค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นต้นถั่วด้วยค่ะเด้อเป็นต้นถั่วนะคะ ทุกคน ต้นถั่ว อันนี้ทางคอนกรีตนี่ขั้นกลางระหว่างงานหน้าซื้อได้ค่ะพี่น้อง แบบดีมากๆเลยนะคะ เกาหลีนี่ พัฒนาอีหลีพี่น้องไม่ได้อวยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือความจริงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นข้าวโพดค่ะ นี่ปลูกไว้สักนี่พ่อได้กินเนาะเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ของประเทศเกาหลีใต้นะคะ งามพอพี่น้อง มองขาวๆนั่นก็จะเป็นเห่าก้อยนะคะ บรรยากาศแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน สุดยอดเลยนะคะ ช่วงเช้าๆมาทุกคนมาเดินเล่น บรรยากาศแบบดีๆหาซื้อไม่ได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ นั่นก็จะเป็นเห่าเด้อพี่น้องเดี๋ยวเห็นนั่นก็เป็นเห่า มีหลายเจ้านายหลายเฒ่าแก่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สวยไหม ทุ่งนาแบบสวยมากๆเลยนะคะ ป่าเขาก็งามเด้อพี่น้อง ต้นงาต้นงาก็สวย นี่ก็คือป่าข้าวแล้วก็มีทุ่งนา แบบสวยมากๆค่ะ ตรงนู้นมองไปตรงนู้นขาวๆนั่นก็จะเป็น ก็จะเป็นเขื่อนนะคะ สิมีเขื่อน นี่นกก็บินไปบินมาค่ะพี่น้อง นกบินไปบินมา นั่นนี่คือบรรยากาศสดๆเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก้อยกับพาทุกคนมาอยู่ใน บรรยากาศที่แบบว่า สูดได้เต็มปอดเลยค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศแบบดีแห้งค่ะพี่น้องบรรยากาศแบบดีมากแล้วก็อยู่กับทุ่งนาข้าวของเรานั่นเองนะคะ หน้าเขากับแบบงามแห้งเขียวแห้งค่ะพี่น้องนะคะเขียวมากนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก้อยก็ ทำคลิปคนเดียวเนาะพี่เดย์ทำกับข้าวอยู่นะคะพี่เดย์แล้วเห็นกับข้าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะบรรยากาศแบบสุดยอดค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะอีสานคนไกลบ้านค่ะขอบพระคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย